ดูเด็กน้อยเล่นกับแม่นะคะ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะลูกนะ แม่กำไลทองก็เฝ้าพวกหนูไม่ห่างเลย นั่งดูลูกไม่ห่างเลย แม่ก็ไม่รู้นะคะว่า เออแมว แมวแม่ลูกอ่อนเขาจะอยู่กับลูกเขานานแค่ไหน แล้วเขาจะรักลูกเขาอย่างอย่างที่เราเห็นแม่กำไลทองปฏิบัติต่อลูกไหม เพราะแม่กิ่งเองก็ไม่เคยไม่เคยเลี้ยงแมวแม่ลูกอ่อนมาก่อน แต่เท่าที่เห็นเนี่ย ก็คือแม่กำไลทองเนี่ยก็จะเป็นแม่ที่ดีมากค่ะ เป็นแม่ที่รักลูกคอยดูลูกตลอดเลย ไม่ให้ห่างสายตา แต่ก็มีมี เอฟ ซี บางท่านก็บอกแม่นะคะว่าบาง แมวบางตัวก็คือพอลูกโตมาหน่อยก็คือจะทิ้งลูกละ จะจะไม่ ไม่ห่วงไม่คอยดูลูก แต่กับแม่กำไลทองและตรงกันข้ามเลยนะคะ แม้แต่หลับเขายังไม่หลับเลยค่ะ เขาก็จะนั่งเฝ้าลูกอยู่อย่างนั้น จนจนแม่ต้องเอาเขาเข้าไปในกรง แล้วแม่ก็ดูลูกให้เขา เขาถึงจะยอมหลับค่ะ ถ้ามีรางวัลแม่ก็คงจะยกรางวัลดีเด่นให้แม่กำไลทองแล้วนะ แล้วเราก็จะคอยดูไปนะคะว่าเขาจะปฏิบัติกับลูกเขาแบบนี้ จนถึงลูกเขาอายุเท่าไหร่ ถ้าลูกเขาโตกว่านี้เขาจะปฏิบัติกับลูกเขาแบบไหน ขาดหนุ่มน้อยเราคนหนึ่งค่ะ ทองแท้ ทองแท้น่าจะหมดฤทธิ์หลับอยู่ค่ะ เหลือแต่สามคนนี้นะคะ สามคนนี้ก็จะเล่นกันเบาๆ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ดูหนุ่มน้อยทองแท่งนะคะ เล่นริบบิ้นคนเดียวค่ะ ทองมีขอเล่นด้วย ทองแท่งทองมีขอเล่นด้วยนะคนละข้างกัน เล่นคนละข้างกันนะ ดูจะให้ไหมดูนะคะ ดูจะให้พี่ไหมอ่าคนนี้ตื่นอีกคน เรามาดูแม่แม่กับลูกเล่นกันนะคะ มาดูซิว่าวันนี้แม่จะพาลูกเล่นอะไร อีกสองคนไปไหนนะอ่านะมุดออกมาละ ความสุขของเด็กๆคือความสุขของเรา ดูซิว่าวันนี้แม่กำไลทองจะแกล้งอะไรลูกอีกไหม จะยอมให้ลูกเล่นหางดีๆไหมมาดูกันนะคะ แม่ลูกสุขสันต์ของเรา